ยิ้มหวานก่อน สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอ่ะใครหล่อยกมือขึ้นก่อนค่ะ
ร้องเพลงร้องเพลงก่อน ร้องเพลงดีๆ เสียงเพราะๆเสียงเพราะๆ ร้องเพลง
น้องหันหน้ามานี่นี่
หันหน้าไปหาแม่ หันหน้าไปหาแม่
อ่ะร้องเพลงก่อน อ่ะร้องเพลงก่อนลูก
ร้องเพลงก่อน
อ่ะร้องเพลงก่อนค่ะ อ่ะร้องเพลงเพราะๆก่อนร้องเพลงเพราะๆก่อน
เดี๋ยวร้องเพลงเพราะๆก่อนร้องเพลง ไป ไป จับมือ จุ๊บ อ่ะกอดกัน กอดกันกอดกอดกัน อ่ะกอดน้องกอดน้อง รักน้องรักน้อง ไหนสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ สวัสดีดีๆสวัสดี
อ่ะยิ้มหวานด้วย
หวาน อ่ะอ้อนอ้อนเลยอ้อน
อ่ะจุ๊บพี่บีมก่อน จุ๊บบีมก่อน อ่ะใครหล่อยกมือขึ้นก่อนค่ะ
ไม่ใครหล่อยกมือขึ้น ยกมือขึ้นก่อน ใครหล่อยก
อ่ะร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงร้องเพลงก่อน งั้นพี่กินนะ
เพลง
ร้องเพลง
อ่ะร้องเพลงเพราะๆก่อน
ร้องเพลงเพราะๆร้องเพลงเพราะๆให้กินคำหนึ่ง ร้องเพลง